จ้า
ต่างประการครับต่างประการครับ 30 ปีอย่างยาม
30 ปีนะแต่นี่เหมือนกัน 35
ครับ
ปกติเขาจะเป็นโยมอุปถากกันใช่ไหมฮะ
ธรรมนะ
ครับ
เป็นคนอ่ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก5 ขวบแล้วอยู่ไหนแล้ว
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นโล่จากผู้ว่า77จังหวัดทั่วประเทศไทยเหมือนกันปี 29ทำงานอยู่บนเขา
อืม ทั่วประเทศนะครับ
ตามดอยของโครงการหลวงเนี่ยตอนหลังกลุ่มประชาอาสายุบไปแล้วมา
ครับ
พระองค์หนึ่ง
ตั้งเป็นมูลนิธิพระองค์ใหญ่ต้องอุ้มมาเองนะองค์นี้แหละครับ
เอ้ยพุทธแล้ว
เส้นลูกนี้เดี๋ยวออกโทรทัศน์เลย เดี๋ยวยังมายืนตรงนี้ยังใกล้ๆหน่อย
ยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวหาได้นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เอาช่วยกันหาจังหวัดเพชรบูรณ์วันเปิดโรงงานนี่นิมนต์มาหมดเลย
ที่แบบเนี้ย อันนี้ นี่ไงสวีเดนที่เราไปพักกันน่ะที่พาไปพักเดี่ยวกลางคืนที่บอกว่ามีแสงนะ
วันมาทีเดียว โรงงานผมเปิดโดยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
อืม
เดี๋ยว
หลวงพ่อแพร อันนั้นยังอ้ออยู่เลย
33อันนี้ก็ปี 33
พระนิมิตด้วย
ปี3
นี่โยมบอกตั้งใจนี่
อันนี้ภาพก่อนที่จะไปดูแลข้างนอกถ้าเราดูแลของเราเรามีเวลา พูดรางจากบ้านผมเนี่ยไปลงที่ท่าเตียนแล้วก็ไปขายฝอยขัดหม้อที่กรมการสะพานหน้าบ้านผม
มีสะพานหน้าบ้าน
อือฮึ
เวลาเราเข็นรถเนี่ยมันขึ้นไม่ได้เราต้องจอดตีสะพานแล้วก็เรียกคนอยู่บนสะพานว่า
ช่วยกัน
ไอเฮียมาช่วยเข็นหน่อย
มันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่บังเอิญในหลวงหลายรอบ มาใช่ด้วย
พุทธคยาแต่ผู้เดียวท่านเจ้าคุณอ่าน
ที่มี
นี่เป็นเกียงถาวร
ที่ให้โอกาส
ครับ ท่านเจ้าคุณจะไปนอก 20,000 บาทให้ถวาย
สาธุ
แล้วจะถวายท่านเอาไปเมืองนอกเลยครับ
ไม่เลยนั่นเลยจ้ะอย่างนี้มันค่อยคุ้นกันหน่อย พลาสติกขวด